ฟังเสียงก่อน โอเค สวัสดีครับ วันนี้เจอกันรอบเช้าหน่อย พอดีว่ากลับมาจากส่งลูก ผมมีงานเก็บนะ FG 200D นะครับผม Made in Japan ตัวนี้สภาพสวยมากเลย ทำไมถึงงานเก็บ เพราะมันไม่มีริ้วรอย ผมให้สำหรับคนที่ชอบเก็บสะสมนะครับผม หรือใครเอาไปเล่นก็ได้ แล้วแต่ถ้าสภาพนี้บางทีผมไม่กล้าเล่นนะครับ เพราะว่ามันสวย สวยมากเลย ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลงรูปแล้วก็รายละเอียดไว้ให้ด้วย ลูกค้าก็ดูตามรูปด้วยแล้วกัน คือเดี๋ยวผมให้ดูสภาพคร่าวๆก่อนก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลงให้ว่าตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยนะครับ สายที่ติดให้จะเป็นสายเบอร์10นะครับผม ข้างหลังเป็นมะฮอกกานี สวย ตัวนี้ใครได้ไปคุ้มมาก ตามที่ผมแจ้งไว้ว่าใครพลาดล็อตนี้ไปอ่ะ เสียดายมาก ล็อตนี้มีแต่ตัวสวยๆอย่างนั้นเลยนะครับผม เฉพาะวินเทจเมื่อวานผมส่งไปก็ประมาณ 10 กว่าตัวแล้วนะ เฉพาะแต่วินเทจเนี่ยสภาพนี้เลย ที่ผมส่งไปเมื่อวานนะครับผม ผมปิดทั้งหลังไมค์แล้วก็หน้าเพจด้วย นะครับผม อันนี้ FG 200D ใครอยากสะสมก็ขวาไว้เลยนะครับผม ตัวนี้ผมให้ไปในราคาอยู่ที่ 5,300 ถ้าใครไม่ไหวปล่อยผ่านได้เลยนะ ให้สำหรับคนที่พร้อม คนเล่นรู้จักกันดีนะครับผม สภาพกีตาร์แต่ละตัวราคาขึ้นอยู่กับสภาพของนั้นๆด้วยนะครับผม ลองฟังเสียงดู เสียงดีมาก แจ๋ว คนสะสมเล่นคนที่ชอบสะสมกีตาร์เนี่ยหาสภาพพวกแบบนี้ไว้เล่น อย่าเห็นแก่ของถูกเชื่อผม บางท่านหา 3-4 พัน แต่สภาพแบบเละมากเลยอ่ะ มันไม่น่าเก็บนะครับผม เราจะเก็บทั้งทีอ่ะ หาสภาพที่มันดีๆ นิดนึง ราคาที่เราพอสู้ไหวนะครับผม เราเสียตังค์ทั้งทีอ่ะ เราหากีตาร์แบบสภาพดีๆเอาไว้เล่นดีกว่านะครับโอเค ฝากด้วย FG 200D Made in Japan มีทั้งแบบโอนเต็มแล้วก็ปลายทาง รายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลย ลองอ่านดูนะครับผม สวย ตัวนี้สวยจริง สวยมากๆเลย ผมแนะนำให้เล่นเลย เดี๋ยวผมดูตำหนิก่อน ว่ามันมีตรงไหนอ่ะผมไล่ดูจากคอเลยให้ดูอีกทีหนึ่ง สวยมากแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยตรงคอแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยไม่มี แม้กระทั่ง พวกรอยขีดข่วน ข้างๆไม่มีเลย สวยมาก ไม่มีตำหนิ นะครับผมใครได้ไปคุ้มมากฝากด้วยนะ FG 200D Japan เช้านี้ขอบคุณมากครับ